สยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า หากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 1041 แล้วนะครับ ก็เป็นเสด็จประพาสต้นในตอนที่ 15 ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าวันนี้กว่าผมจะมาก็เกือบ 2 ทุ่มแล้ว เรามาเริ่มกันเลย คืนวันที่ 2 ครับ เดือนสิงหาคมเมื่อ 120 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ขบวนเสด็จของพระพุทธเจ้าหลวงก็ไปถึงที่อำเภอสองพี่น้อง ถึงโดยสวัสดิภาพครับ แต่ถึงในช่วงเวลากลางคืน ไม่ได้แจ้งนะครับว่าการไปถึงแล้วก็ประทับแรมนั้นประทับกันแบบไหนอย่างไร อาจจะมีวัดขึ้นไปประทับแรมหรือไม่นะ หรืออาจจะประทับแรมกันในเรือ มองกันถึงความที่ไปด้วยเรือด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้ที่ตามเสด็จก็ไม่ใช่น้อยนะ ทั้งฝ่ายในก็มีฝ่ายข้าราชการก็มี เวลาไปถึงบริเวณที่มันไม่สะดวกในเรื่องของ นะพูดกันตรงๆนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย เรื่องของห้องน้ำห้องท่าสุภาพสตรีที่ตามเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยเนี่ย จะใช้ห้องน้ำกันยังไงแบบไหน แลดูให้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ <laughs> แต่เนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดว่าเวลาไปอยู่ในแต่ละที่แล้วเนี่ย การ ประทับในสถานที่แห่งนั้นเนี่ย ประทับกันแบบไหนอย่างไร แล้วอาจจะอยู่กันในเรือ เวลาจะเข้าห้องน้ำห้องท่าเนี่ย จะใช้ที่ไหนนะที่จะได้สะดวก ผู้ชายเนี่ยพอง่ายนะครับ แต่ว่าในการเสด็จพระดำเนินในครั้งนั้นเนี่ย ก็มีฝ่ายในซึ่งเป็นสตรีตามไปหลายท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แลดูจะ ยุ่งยากอยู่พอสมควร แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าในสมัยก่อนนะการจัดเตรียมในเรื่องพวกนี้เนี่ย ทางผู้ที่ตามเสด็จนะครับ พวกที่จะต้องคอยจัดเตรียมในเรื่องของพระพาที่ประทับเนี่ยจะมี การทำในส่วนของที่ประทับอย่างไรให้สะดวกสำหรับผู้ที่ตามเสด็จด้วย แล้วก็สำหรับ พระองค์ด้วยนะครับ ตื่นนะครับบรรทมนะก็เป็นวันที่ 3 ของเดือนสิงหาคม พระองค์ก็มีความตั้งใจละว่าจะเดินทางให้ถึงตัวจังหวัด สุพรรณบุรี จากอำเภอสองพี่น้องนะครับ ต้องมองกันนิดหนึ่งว่า ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คือระยะเคี้ยวหมากแหลกจริงๆครับนะพอรถก็ไปถึงได้ง่ายๆเลย แต่เมื่อก่อนมันไม่มีเส้นทางนะสายสุพรรณบุรีไม่มีนะมีแต่เฉพาะทางเรืออย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระยะทางระหว่างอำเภอสองพี่น้องไปจนกระทั่งถึงตัวเมืองเนี่ยต้องบอกว่า ไกล นะครับ เดินทางวันเดียวไม่ถึง <laughs> อันนี้เป็นเรื่องที่ผมก็รู้สึกโอ้มันลำบากจริงๆเลยนะ ก็ให้ พระเจ้าน้องยาเธอนะ กรมหลวงดำรงนะได้เอาเรือขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะไปจัดหาพระพาที่ประทับแน่นอนครับท่านเป็นด่านหน้านะครับก็เรียกว่าหน่วยทะลวงฟันไปถึงอาจจะต้องไปฟันหญ้าฟันอะไรเพื่อให้เป็นสถานที่ที่เป็นพระพาที่ประทับแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะว่าการเสด็จดำเนินเนี่ยไม่ได้มีหมายกำหนดการไม่ได้มีการมีใบบอกแจ้งไปทางหน่วยงานราชการที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆไม่มีนี่เป็นการเสด็จแบบไปเวทจริงๆเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย นะก็หลวงดำรงก็ไปถึงในสถานที่แห่งหนึ่งครับเป็นวัดอีกแล้วนะครับวัดแห่งนี้ต้องเป็นวัดที่20แล้วนะครับตั้งแต่ปรมายิกาวาสเป็นวัดแรกนะครับวัดนี้ก็เป็นวัดที่20ชื่อว่าวัดบางบัวทอง ผมได้ยินชื่อวัดแห่งนี้เนี่ยผมนึกไปถึง อำเภอบางบัวทองหรือเปล่า วัดที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านคุณแม่ผมหรือเปล่า สรุปแล้วไม่ใช่นะครับคนละวัดกันเลยนะวัดแห่งนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอสองพี่น้อง ที่ชื่อว่าวัดบางบัวทองเนี่ยเนื่องจากว่าในตำแหน่งของวัดนะครับทางด้านทิศเหนือแล้วก็ทางด้านทิศใต้เนี่ยมันติดกับคลองบางบัวทองที่ไหลผ่าน ส่วนทางด้านทิศตะวันออกของวัดเนี่ยครับติดอยู่กับแม่น้ำท่าจีนแล้วก็วัดเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อมาทีหลังว่าเป็นชื่อ วัดบางบัวทองซึ่งแต่เดิมไม่ได้ชื่อนี้นะครับเปลี่ยนมาประมาณสัก70กว่าปีมาแล้วครับ ที่วัดแห่งนี้ต้องบอกว่า กรมหลวง หนักใจนะครับ กรมหลวงดำรงหนักใจมากเพราะว่ามาเนี่ยมันไม่มีการบอกกล่าวกันล่วงหน้า ดังนั้นแล้วเนี่ยจะอาศัยแรงศรัทธาของชาวบ้านกันเลยทีเดียวพอมาถึงที่วัดก็ไปแจ้งกับทางด้านกรมการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วก็กำนัน ต่างในอำเภอก็ต่างมารวมตัวกันที่วัด ท่านก็พูดกันตรงๆเลยเว้ากันซื่อๆว่าในขณะนี้เนี่ยเจ้านายเรียกเจ้านายก่อนนะครับกำลังเดินทางมาเพื่อที่จะมา ค้างแรมในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อาจจะว่าไปแล้วไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่านะเพราะว่าไม่มีรูปนะแต่เห็นเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งกายก็น่าจะพอเดาสถานการณ์กันได้นะก็ว่าอุปมากันได้ ครับว่าเป็นข้าราชการจริงๆและท่านก็คงไม่ได้มาโกหกอะไรก็พูดกันตรงๆว่าขอแรงหน่อยได้ไหม ขอแรง ชาวบ้านหน่อย นะที่จำเป็นจริงๆสำหรับ การในครั้งนี้เนื่องจากว่าเจ้านายเนี่ยกำลังตามมาตัวเองเนี่ยมาก่อนล่วงหน้ามาเพื่อที่จะมาจัดการในเรื่องของที่อยู่ในคืนนี้ คราวนี้ผู้ที่ฟังก็ฟังไปเรื่อยๆก่อน ตกลงเนี่ยเจ้านายเนี่ยใคร ก็ต้องมาบอกกันตรงๆนะครับ ว่าเจ้านายที่มาเนี่ยคือพระเจ้าแผ่นดิน ในหลวงจะเสด็จ นะขออะไรโอ้โหพอรู้ว่าเป็นในหลวงเท่านั้นแหละครับ ภายใน2ชั่วโมงนะภายใน2ชั่วโมงต้องบอกว่าจัดเตรียมคนมาได้อย่างเต็มที่เลยมาทั้งหมด 300-400 คน มาช่วยสร้างพระพาที่ประทับของในหลวง เพราะว่า ในระดับนายอำเภอก็ดีนะครับผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันก็ดีถามว่าได้มีโอกาสเห็นในหลวงไหม ได้มีโอกาสได้รับเสด็จไหมคงจะยากอยู่นะอาจจะว่าเป็นสถานที่ที่ไกลปืนเที่ยงนะเพราะว่าอำเภอสองพี่น้องกับพระบรมมหาราชวัง มันห่างกันไม่รู้จะเท่าไหร่เลย ดังนั้นแล้วการที่จะได้มีโอกาสเห็นในหลวงก็คงจะไม่ง่ายแล้วก็เมื่อรู้ว่าในหลวงจะเสด็จในคืนนี้ด้วยและจะประทับที่วัดแห่งนี้ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะของไพร่ฟ้าประชาชนที่จะได้มีโอกาสรับเรียกว่า รับเสด็จอย่างใกล้ชิดดังนั้นแล้วเนี่ยก็เกณฑ์คนมา 300-400 คนและคนที่มา 300-400 คนเนี่ยถามว่าเต็มใจทั้งนั้น เพราะว่าก็อยากเห็นในหลวงอยากรับเสด็จในหลวงรู้ว่าตนเองอ่ะเป็นคนของสยามประเทศ รู้ว่าตนเองนั้นเกิดมาก็อยู่ตรงนี้รู้ว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่พ่อแม่ อยู่ปู่ย่าตายายอยู่แล้วก็อยู่กันมาตั้งแต่บางบัน รู้ว่าแผ่นดินนี้มีพระมหากษัตริย์ปกครองมา รู้แต่ว่าไม่เคยเห็นเลยว่าพระมหากษัตริย์นั้นน่ะ ทรง มี ลักษณะแบบไหน มีรูปร่างหน้าตาอย่างไร ไม่เคยเห็นแต่รู้ว่ามีพระมหากษัตริย์ปกครองรู้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแผ่นดินของสยามประเทศ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ประชาชน มีความตั้งใจมากเลยที่จะได้มาชื่นชมนะครับพระบารมีแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าในหลวงและได้มีโอกาสสร้างพระพาที่ประทับให้กับในหลวง ต้องบอกว่าเกณฑ์กันมา 300-400 คนนี้จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการสร้างนะครับเพราะว่าเขามีระยะเวลาไว้ว่าประมาณ8ชั่วโมง แต่ว่าการสร้างน่ะเร็วกว่าที่กำหนดมากก็เสร็จนะครับเพราะว่าใช้เวลาสร้างเสร็จก็ประมาณบ่าย 4 โมง แต่ผมขอนิดหนึ่งเถอะผมเองก็เป็นคนที่ เรียกว่าเป็นนักผจญภัยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าชอบเดินทางไปในสถานที่ต่างๆสมัยหนุ่มๆนี่ผมก็ เป็นพระธุดงค์นะก็ไปในหลายๆที่ อยู่ในสถานที่ที่ลำบากก็ลำบากแบบสุดๆนะไปอยู่ตามถ้ำตามป่าตามดอยอยู่บนดอยเลยไม่มีใครอยู่ในถ้ำก็อยู่คนเดียวคือผมก็อยู่อย่างลำบากอันนี้อยู่อย่างพระนะ อันนี้ ผมเองก็เป็นนักผจญภัยอย่างที่บอกแต่ว่าในขณะที่ฟังเรื่องราวที่พุทธเจ้าหลวงทรงเสด็จพระราชดำเนินไปในสถานที่ต่างๆแล้วก็ในสถานที่ที่ไม่สะดวกจะต้องมีการจัดสร้างพระพาที่ประทับ เพื่อให้ ทรงค้างคืนกันได้เนี่ยไม่ทราบจริงๆว่าพระพาที่ประทับที่ชาวบ้านต่างร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นเนี่ย จะเป็นในลักษณะเช่นไร อันนี้บอกตรงๆว่ามองภาพไม่ออกเพราะว่าไม่มีรูปถ่าย อาจ จะถ่ายแล้วหายไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในแต่ละที่พระพาที่ประทับของพระองค์นั้นเป็นอย่างไร แล้วก็สะดวกไหมเรื่องน้ำเรื่องท่าเป็นอย่างไร ห้องน้ำเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่ามี ฝ่ายในตามเสด็จ หลายท่านหลายพระองค์ดังนั้นแล้วในเรื่องของห้องน้ำห้องท่าเนี่ยจะสะดวกขนาดไหน ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิดจริงๆนะฮะแต่ว่าผู้ที่จัดสร้างพระพาในวันนั้นก็สร้างด้วยความรวดเร็วนะแล้วก็สร้างเสร็จ นะเพื่อให้พระองค์ได้ทันมาประทับ เข้าใจว่าโครงสร้างอย่างปาณีตอยู่แต่ลองคิดดูว่า ถ้าจะเอาการ มุงมันไม่ได้มีแบบว่า กระเบื้องแบบในเหมือนในปัจจุบันนะไปซื้อแผ่นกระเบื้องมามุงเลยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ วัสดุที่เรียกว่าง่ายต่อการที่จะมุงหลังคา อย่างเช่นพวกสังกะสีหรือพวกเมทัลชีทเนี่ยมันไม่มีมันมีแต่พวกหญ้าคาแล้วก็ ใบไม้ซึ่งจะต้องมีการเย็บอ่ะ มันจะต้องมีการเย็บการสานอ่ะ คน 300-400 คนมาร่วมกันทำผมว่า โอ้โห คนที่เป็น แม่งานในการก่อสร้างนี่ก็ต้องเก่งมากนะเพราะว่าจะต้องดูทุกอย่างเลยนะดูแล้วก็ต้องเอาสร้างขึ้นมาเป็นโครงสร้างเป็นอะไรเป็นหลังคาแล้วยังต้องมีการมุงใบไม้อีกถามว่ากระเบื้องคงไม่ใช่นะแต่ว่าคงเป็นใบไม้แต่ก่อนที่ใบไม้ที่จะมามุงได้มันต้องมีการเย็บก่อนไหม เนี่ยผมถึงว่า มันยากนะมันไม่ใช่ง่ายและ ยังที่ประทับที่บรรทมอีกจะต้องมีพระแท่นไหมแล้วจะ บรรทมแบบไหนอย่างไร เนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โห ถ้าจะมีรูปภาพก็น่าจะดีนะผมจะได้ไม่ต้องดื่มเดาว่าจะออกมาในลักษณะเช่นไหนแต่นี้ก็ไม่มีรูปภาพให้เห็นนะครับแต่ว่าก็จัดสร้างพระพาที่ประทับ คราวนี้คนที่มาเนี่ยต้องบอกว่าตั้งใจมากันทุกคนเลยคนที่เรียกให้มา มาคนที่ไม่ได้เรียกก็มา คนที่ไม่ได้เรียกคือใครคือสุภาพสตรีคือสตรีที่อยู่แถวๆนั้นน่ะก็มากันด้วย มาเพราะอะไรมาเพราะว่ามาช่วยกันทำอาหารเลี้ยง แล้วก็ต่างคนก็ต่างเอาอาหารมานะเอามาร่วมกันเอามาทำอาหารเพราะว่า ทำงานแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก็กลายเป็นว่าสตรีก็มาช่วยกันทำอาหารผู้หญิงทำอาหารให้กับผู้ชายได้กิน แล้วก็มีการเอาอาหารมาแบ่งปันกันกิน นะ เสร็จเรียบร้อยในช่วงบ่าย 4 โมงเย็น อันนี้กรมหลวงดำรงบอกว่า บันทึกเอาไว้ว่าเป็นเรื่องน่าปลาบปลื้มใจมากเพราะว่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการทำอาหารเลี้ยงฉลอง กับชาวบ้านในวันนั้นด้วยนะฮะที่มาร่วมงานกันและกรมหลวงนะท่านก็ไม่ได้บอกว่าจะใช้งานชาวบ้านฟรีๆให้เงินนะครับ แต่ประทานโทษเขาไม่รับกันเลย เขาบอกว่าทำถวายทั้งนั้นโอ้โหบารมีในหลวงรัชกาลที่5นะ ไม่เคยมีใครเห็นในหลวงนะครับแต่ว่าพอรู้ว่าในหลวงเสด็จก็อยากจะมาทำอะไรให้กับในหลวง เอาเงินให้ก็ไม่เอาอยากจะมารับเสด็จอยากจะมาทำอะไรให้กับในหลวงซึ่งถือว่าเป็น เจ้าชีวิต ในวันนั้น ก็ทำกันเรียบร้อยแล้วก็มีการเลี้ยงฉลอง กรม หลวงดำรงบอกว่ามันปลาบปลื้มใจอ่ะเพราะว่าเห็นว่าประชาชนเนี่ยมีความรัก ต่อสถาบันรักต่อพระมหากษัตริย์มาก อันนี้เนี่ยมองย้อนกลับไปเมื่อ120 ปีที่แล้วเราก็เห็นภาพของประชาชนซึ่งไม่เคยเห็นในหลวงนะแต่ว่า รักในหลวงแล้วก็อยากจะมาชื่นชมพระบารมี ครับเป็นเรื่องที่ น่าประทับใจจริงๆในหลวงรัชกาลที่5ครับ เสด็จพระดำเนิน มาถึง คลองสองพี่น้องนะ เข้ามาในคลองสองพี่น้องแต่ว่ายังไม่ถึงที่ วัด ซึ่งจัดเป็นที่ประทับเป็นวัดพาที่ประทับก็คือวัดบางบัวทองพระองค์ทรงแวะที่วัดหนึ่งก่อนนะครับเรียกว่าวัดบางสาม วัดบางสามเนี่ยหากแวะวัดนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวัดที่21แล้วนะครับ ก็ขึ้นไปนะครับกราบนมัสการพระนะพระที่นั่นเป็นพระปางสะดุ้งมารนะ บน ซึ่งประดิษฐานอยู่ในศาลาทรงจตุรมุขนะวัดแห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยทางด้านหลังวัดเป็นคลอง เป็นแม่น้ำสำหรับที่จะสัญจร แต่นั่นคือ เมื่อก่อนเนี่ยผมว่าเป็นทางด้านหน้าวัดนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าด้านหลังวัดเป็นคลองสำหรับที่จะ เดินทาง แต่เมื่อก่อนเนี่ยครับผมว่าเป็นหน้าวัดกันทุกหลังแหละแม้กระทั่งวัดงิ้วลายนะครับหรือ วัดสำโรงซึ่งอยู่ใกล้ๆกันที่อำเภอนครชัยศรีสมัยก่อนเนี่ยนะครับ โบสถ์เนี่ยหันหน้าไปที่ริมลำน้ำซึ่งเป็น ทิศที่ดีนะครับก็คือ เป็นทิศตะวันออก หันหน้ามาทางทิศของแม่น้ำ นะ ก็ปัจจุบันเนี้ยนะ การเดินทางเนี่ยเขาไม่ได้มาทางน้ำแล้วเขามาทางด้านหลังวัด ก็หลังวัดเป็นถนน ก็กลายเป็นว่าทางหน้าด้านหน้าไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าให้เห็นแม่น้ำนะมีเรือผ่านไปผ่านมาแต่ว่าการสัญจรจริงๆแล้วเนี่ยใช้ถนนด้านหลังวัดอันนี้ก็ เป็นอย่างนี้กันทุกที่นะครับ เปลี่ยนไป ที่วัดแห่งนี้ครับเพิ่งสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2447 ในหลวงเนี่ยเสด็จประพาส2404โทษทีครับ2444ในหลวงเสด็จประพาส2447เพราะงั้นเพิ่งสร้างไว้ได้แค่3ปี ในปีพ.ศ. 2470ครับปีที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระราชสมภพนะครับ ก็มีการสร้างศาลาการประเรียนขนาดใหญ่ มีเสานะครับต้นใหญ่ๆหลายๆต้นเป็นเสากลมนะหลายต้นเลยนะทำศาลาการประเรียนหลังนี้ขึ้นมา ไม่รู้ว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันมีเรื่องที่หลวงพ่อวัดสำโรงเล่าให้ผมฟังที่พูดเนี่ยเพราะว่า ระยะเวลาของการสร้าง สิ่งเหล่านี้มันใกล้เคียงกันนะครับที่ จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีที่วัดสำโรงเนี่ย มีศาลาการประเรียนหลังใหญ่เหมือนกันแล้วก็มีเสาต้นใหญ่ๆเหมือนกับที่ผมเห็นจากในวิดีทัศน์เลย หลายต้นเรียงกันคล้ายๆกันเลยนะครับ หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าศาลาการประเรียนทั้งหลังที่สร้างเนี่ยนะครับ เสาก็ดีที่เห็นอยู่นะทุกวันนี้นะหลังคานะครับบันไดรวมไปถึงพื้นไม้ฝาขึ้นไปทั้งหมดเนี่ย 7,000 บาท 7,000 บาทนะครับแต่ว่ามันกี่ปีมาแล้วมันหลายสิบปีมาแล้วปัจจุบันนี้ผมว่าหลังนี้จะต้องไม่ต่ำกว่า 5-6 ล้านหรืออาจจะเป็น10 ล้านแล้วว่าโอ้โหไม้ไม่ใช่ถูกนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแค่ 7,000 บาทเท่านั้นเองเพราะงั้นศาลาการประเรียนที่วัดบางสามแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2470 ก็น่าจะราคาไม่ไกลกันสักเท่าไหร่ครับ ในหลวงนะครับ เสด็จพระดำเนินนะครับออกจากที่วัด บางสามถามว่าพระองค์ไปแวะ ทำอะไรที่วัดนี้หนึ่งแล้วครับก็ไปเพื่อที่จะกราบนมัสการกับพระพุทธรูปนะก็กราบนมัสการพระที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะฮะแล้วก็มีพื้นที่ที่จะสามารถทำครัวได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ไปทำพระกยาหารนะที่บริเวณวัดแห่งนี้ครับพอเสวยพระกยาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โห เรียกว่า นึกไม่ถึงนะว่า เหมือนกับว่าผจญภัยอ่ะการไปตั้งแคมป์นะแล้วก็มีการทำอาหารเสร็จเก็บล้างเอาเดินทางต่อ ไม่ง่ายนะไม่ง่ายจริงๆแล้วก็ไปกันหลายท่านบางทีภาพบางภาพครับก็นั่งเสวยกันที่พื้นดินเนี่ยครับเอาผ้าปูแล้วก็นั่งเสวยกันบนพื้นดินเลยไม่ได้มีที่ประทับอะไรที่แบบว่าหรูหราแล้วก็นั่งเรียกว่านอนกลางดินกินกลางทรายกันจริงๆครับ ก็ไปเสวยพระกายอาหารในวัดที่วัด บางสามจากนั้นแล้วก็เสด็จดำเนินต่อครับมาจนกระทั่งถึงวัด บางบัวทองซึ่งเป็นสถานที่ประทับแรมในคืนนั้นในช่วงเวลา 2 ทุ่ม ก็ไม่ได้แจ้งนะครับว่า ที่ประทับเป็นอย่างไรเอาเป็นว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นพลับพลาที่ประทับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นพระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินต่อคือตั้งใจนะครับเพราะว่าระยะทางระหว่างอำเภอสองพี่น้องจนกระทั่งถึงสุพรรณบุรีมันไกล ในช่วงปัจจุบันนี้ก็บอกว่าช่วงเคี้ยวหมากแหลกแต่เมื่อก่อนมันไปทางน้ำมันไกล ต้องแวะกลางทาง สำหรับพักแรมก่อนไม่งั้นไปไม่ถึง กลับมาที่ ตำบลงิ้วลายนะครับที่อำเภอนครชัยศรี ที่วัดงิ้วลายแห่งนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่ชื่อวัดงิ้วลายนะครับเรียกว่าวัดท่าเรือ ที่เรียกว่าตำบลท่าเรือ เหตุที่เรียกว่างิ้วลายเนี่ยเพราะว่าเรียกตามชื่อวัดนะซึ่งเคย ซึ่งมีต้นงิ้วเกิดขึ้นเยอะก็เรียกว่า เรียกตามชื่อต้นงิ้วที่มีอยู่ในวัดนะเรียกว่าวัดงิ้วลาย ที่แห่งนี้ จะว่าไปหากเป็นการสัญจรทางน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญนะครับ สำหรับจอดแวะพักจึงเรียกว่า ตำบลท่าเรือเพราะว่าจะมีเรือมีอะไรมาจอดแวะเป็นตลาดขนาดใหญ่แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เช่นนั้นแล้วเพราะว่าการสัญจรของเรามันเปลี่ยนนะเส้นทางทางน้ำขึ้นมาทางบก ดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของที่ที่มันเคย คาคร่ำนะครับปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างแต่ก่อนนะตำบลงิ้วลายก็กลายเป็นตำบลเงียบๆตำบลหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็ยังคึกคัก นะอีกอย่างหนึ่งครับการที่เราจะเดินทางเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจากนครปฐมนะฮะไปถึงสุพรรณบุรีเนี่ยต้องผ่านงิ้วลายก่อน นะไปทางเรือเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เป็นจุดพัก แต่ปัจจุบันนี้นะนครปฐมถึงสุพรรณบุรีเนี่ยโอ้โหเส้นทาง ไปได้หลายทางมากเลยนะครับ ไปทาง ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีทางตัดใหม่ทางอะไรเพิ่มขึ้นมากมายนะแล้วก็ เส้นทางก็ใหญ่ๆนะไปโดยทางรถก็สะดวกมากมายเลย แล้วก็ยังมีเส้นที่ เพิ่งจะทำเพิ่งจะเสร็จนะครับ เป็นเส้นจากนครปฐมวิ่งจนถึงกาญจนบุรีเลยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางใหม่ ยังคงมีเส้นทางที่เกิดขึ้นนะอีกมากมายนะครับ ในปัจจุบันนี้แล้วก็มองไปว่าอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกขนาดไหน สำหรับการเดินทางซึ่งใช้รถเป็นหลักนะครับการสัญจรไปมาเมื่อก่อนนี้ที่ใช้คลองมันก็ลดความสำคัญลงไปแต่นะครับวันนี้นะครับก่อนที่ผมพูดกันทุกๆครั้งก็คือว่า ได้จะนำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวกับอดีตนะครับ นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมาเพิ่มเติมเสริมเอาไว้ในส่วนของ ตอนท้ายของประพาสต้นนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่15ในตอนที่ 1041 วันนี้ผมอยากจะพูดถึงคลอง เรียกว่าคลองแห่งหนึ่งนะครับเป็นคลองที่ขุดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5คลองนี้มีความสำคัญมากๆนะครับ สร้างขุดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2431 ถ้าไม่ผิดนะครับ อันนี้ทำเป็นคลิปไว้ให้ชมกันแล้ว คือ คลองนี้ในหลวงรัชกาลที่5ทรงมีพระดำริขุดขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะเปลี่ยน นะครับผืนป่าให้กลายเป็นผืนนา ตอนนั้นเนี่ยถ้ามีคลองอันนี้เข้าไปเนี่ย ป่าบริเวณแถวเนี้ยจะต้องเหมือนกับมีประชาชนเข้าไปอยู่ แล้วก็เปลี่ยนจาก พื้นที่ป่าก็กลายเป็นนา เป็นจำนวน เยอะมากๆนะครับแล้วก็ก่อเกิดเป็นผลผลิตทางด้านของการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของข้าวเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนเกวียนนะครับเรียกว่าเป็น1 ใน 10ของพื้นที่ปลูกนะครับในส่วนของภาคกลางทีเดียว อันนี้นะครับคลองที่ผมพูดนี้ก็คือคลองรังสิต คลองรังสิตเนี่ยมีบริษัทมารับขุดนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นการขุดที่นะครับทางรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินค่า ไม่จ่ายเพราะว่าคนที่ขุดเนี่ยเขาก็ได้ขายที่ดินบริเวณสองข้างทาง นะที่ขุดพอขุดคลองเนี่ยบริเวณสองข้างคลองเนี่ยมันก็มีราคา เขาก็จะได้ที่ดินบริเวณที่ขุดเนี่ย ไปขาย โดยแบ่งกับ รัฐบาลด้วยนะรัฐบาลไม่ได้เสียเงินในการขุดแต่ว่าที่ดินที่ขายได้ก็แบ่งกันด้วย ใช้เวลาในการขุดประมาณ7ปีนะฮะก็เสร็จแต่ว่าในส่วนของการขุดเนี่ยเมื่อได้ที่ดินแล้วก็เอาไปขายกันพอขายแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าแบ่งกันไปแบ่งกันมา ตรงบ้างไม่ตรงบ้างพูดกันตรงๆนะโปรเจกต์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีลับลมคมในอย่างไรไม่ทราบกลายเป็นว่ามันเกิดความไม่ตรงเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะครับของ บริษัทที่รับขุดซึ่งเป็นบริษัท ของคนไทยร่วมทุนกับต่างชาตินะครับมีทั้งขุนน้ำขุนนางมีข้าราชการแล้วก็ต่างชาติเข้ามา เรียกว่าถือหุ้นแล้วก็ขุด ชื่อบริษัทขุด คูและขุดคูนาสยาม อันนี้ต้องบอกว่า พื้นที่ที่ขายเนี่ย คลองรังสิตนะเขาขายเป็นไร่นะไร่ละ คือฟังแล้วตกใจนะอยากมีเงิน คือไม่ใช่อยากมีเงินอยากเอาเงินกลับไปซื้อจริงๆเลยนะฮะมันย้อนเวลากลับไปซื้อได้นะครับก็เขาขายไร่ละ1 บาท ไร่ละ1 บาท แถวคลองรังสิต ไร่ละ1 บาทเมื่อก่อนนี้บาทหนึ่งเนี่ยมันจะต้องหาเงินกันยากหรือเปล่าไม่ทราบนะกว่าจะได้เงินบาทหนึ่งแล้วก็บาทหนึ่งมาซื้อพื้นที่1 ไร่ได้อะ อันนี้ก็ แบ่งสรรปันส่วนกันยังไงไม่ทราบหรือว่าเกิดความไม่ลงตัวกันในที่สุดแต่ว่าท้ายที่สุดคลองรังสิตก็สร้างเสร็จขุดเสร็จครับแล้วก็ถือว่าเป็นคลองที่มีความสำคัญเพราะว่าใช้เป็นในส่วนของการคมนาคมด้วยแล้วก็ใช้ในเรื่องของการเกษตรด้วยก่อเกิดนะครับผืนนาซึ่งสามารถสร้างผลผลิตได้ปีละเป็นแสนเกวียนนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคลองรังสิตครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะในรายการสนามนี้มีเรื่องเล่านะครับซึ่งที่เล่าจบไปก็เป็นตอนที่ 1041 ในประพาสต้นตอนที่ 15 ครับหวังว่าข้อมูลทางประวัติศาสตร์จะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับนะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและเราพบกันใหม่ ในการออกอากาศสดครั้งหน้าครับหากมีคอมเมนต์ใดๆให้ผมบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันและกันไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ